อ่าสวัสดีครับ พบกับช่องกาแฟกระส่งนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็น โฮม โฮมสุดฮิตนะครับผมอ่าเดี๋ยวบัด ถ่ายรูปกับหัวกับหัวกับหาง อ่าโฮม ห้าเค รวมส่งนะครับ จะเป็น อ่า power ประกอบ คลาส เอ บี สี่ channel ย่อส่วนมาจาก ตัวใหญ่ครับผมอ่าแล้วก็ ของครบนะครับ switching ครบทุกอย่าง อ่า ประมาณนั้น สวยๆครับ คร่าวๆกันเลย
ร้ายที่โด
นี่กลางแหลมครับ
นไว้
เพราะมาก
ให้พบแต่ผิดหวัง
เป็นคลาสเอ บี ครับสี่ channel มัน ย่อส่วนมาเลยดังดี
ขอเป็นเธอได้ไหม
เฉพาะกลางแหลม
ช่วยปลดคำสาปร้าย
เฉพาะกลางแหลมครับ
คำนั้น
อันนี้แต่งกลางแหลม
ช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจ ดวงนี้
อ่า ต่อไปจะมีซับด้วย
จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ถอดใจ เพราะเธอรัก
อ่ะคร่าวๆ
ตัวฉัน
อ่า